สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำแกงพริกหมูแบบใต้นะคะ อันนี้จะทำจานเดียวนะคะ ทำถ้วยเดียว
อืม
แบบกินครั้งเดียวเสร็จ
ทำถ้วยเดียว
ใส่เครื่องแกงประมาณครึ่งช้อน ใส่นิดเดียวค่ะ กะปิก็ใส่ก็เท่ากันกับเครื่องแกงนิดเดียว เริ่มเดือดแล้ว ละลายให้เข้ากันก่อนนะคะกะปิกับเครื่องแกงอ่ะ
สีไม่เหลืองเข้มนะสีออกเหลืองนวลนวล
ใช่สีเขาสวย นี่ไง สีเครื่องแกง
อืม
เครื่องแกงพริกจะสีนี้ แต่ถ้าสีเหลืองอ่ะ
อืม
คือเครื่องแกงส้ม
อืม
ที่มันเป็นสีนี้เพราะว่าเขาใส่พริกไทยลงไป
อ๋อเขาใส่พริกไทยดำ
ใช่ มันตำเหมือนกันแต่ว่าเครื่องแกงส้มอ่ะแค่ไม่ใส่พริกไทย
อืม มันต่างกันตรงนั้น
ต่างกันตรงนั้น อันนี้หมูนะคะ ใส่ลงไปเลย ไม่เยอะ หมูสุกนิดนึง ระหว่างนี้ก็ปรุงไปเลย รสดีค่ะ
พูดดังกว่านี้นิดนึง
แล้วก็เกลือนะคะสองอย่าง นิดเดียวก็พอ อย่าเค็มมาก อืมแค่นี้เลย
รสดีกับเกลือ
รสดีกับเกลือหรือว่าจะใส่
เสร็จแล้ว
ผงนัวก็ได้แต่ว่า หนูไม่ค่อยใส่
อืม ส่วนมากคนใต้ไม่ค่อยกินหรือว่าไม่กินเลย
เขากินแต่ว่า มันจะดูเยอะเกินไป
อ๋อ
รสดีมันก็คือผงนัวนี่แหละ
อืมใช่
มันที่เดียวกันเลย รอให้สุกแป๊บนึงนะคะ อันนี้ช้อนฟองออกได้แล้วนะ หมูก็น่าจะสุกแล้ว
อืมครับผม
พอหมูสุกก็ใส่อันนี้ ใบมะกรูดนะคะหั่นฝอย ยกเสิร์ฟได้เลยแค่นี้เลย อันนี้ นี่นะคะ สีสวย ประมาณนี้ ก็ถ้วยหนึ่งจริงๆอ่ะ
ไม่ถ้วยหรอกครึ่งถ้วย
ครึ่งถ้วยเลย อันน้ำก็เทไปเลยเพราะมันน้อย สำหรับมื้อเดียวค่ะ
อืม
นี่นะคะมื้อเดียว
แกงอะไรนะ
แกงพริกหมูค่ะ
แกงพริกหมู แกงแบบภาคใต้ค่ะ อร่อยมาก ถึงเครื่องถึงพริกไทยมาก
ต่อไปก็เป็นการผัดดอกหอมนะคะ ใส่สามอย่างนี้นะคะ ดอกหอม แล้วก็แครอท แล้วก็ ดอกข้าวโพดนะคะ
เรียกดอกข้าวโพดเหรอเขาเรียกข้าวโพดอ่อน
นี่เหรอ
อืมข้าวโพดอ่อน
คิดอยู่ตั้งนาน อันดับแรกก็ใส่น้ำมัน ไม่ต้องเยอะมากนะ ใส่กระเทียมทุบลงไปนะคะ แล้วก็เจียวให้หอม ใส่หมูลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ผักเลย
ดอกหอมค่ะ
ดอกหอมนะคะ แครอทนะคะ
แครอทกับข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อนผัดไปเลยค่ะ
อืม กลิ่นหอมฉุยเลยนะ หนูรุ่นหนูรุ่นแม่รุ่นหนูพูดไม่ออกแล้วค่ะ รุ่นเป็นตัวโก่ง
ใส่ไป ลงไปเลยนะคะ
ใส่ซอสหอยสิกี่ช้อน
สามค่ะไม่ใช่สามช้อน
สามช้อนโต๊ะค่ะ
มันอร่อยอ่ะ ยิ่งใส่มากยิ่งอร่อย
อืมใช่ใช่
ใจเปลืองมากอ่ะ อันนี้ลดหรือว่าจะเพิ่มก็แล้วแต่คนชอบได้เลย ต่อไปก็เป็นรสดีค่ะ รสดีค่ะ
โอ้โหหนูแสบปากก็นะคะ
ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดผักต้องเติมน้ำนะคะ มันจะได้ มีน้ำแบบคลุกคลิกคลุก
เติมน้ำเปล่าลงไป ยังไม่ดัง
ผัดเลย โอเคค่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะ
ผัดหมูใส่ดอกหอมก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ฝีมือน้องพลอย การันตีว่าทำกับข้าวอร่อยมากๆค่ะ